นะแต่ทีนี้มาดูฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์บ้างนะคะอันนี้ก็กลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จเมื่อวานนี้มีคนบอกโหกัปตันซอนนี่ซองฮึงมินเล่นอย่างดี
ซอนนี่
นี่นะมาดูกันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์เองนะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะคะก็ไปเยือนนะ
ครับ
ซึ่งไม่ชนะใครในลีกมาเจ็ดนัดนะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะเป็นแบบแพ้ไปสี่เกมติดเลยนัดนี้ต้องการสามแต้มจริงๆนะเพื่อขยับห่างจากโซนแดงซึ่งไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับสิบเอ็ดซึ่งเกมนี้ปรากฏว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นนำแบบมีโชคช่วยเล็กๆนะคะซองฮึงมินเนี่ยเปิดไปแล้วก็เป็นคริสโตเฟอร์ไอเยอร์เนี่ยไปชนกับวอร์ดิมาสันเนี่ยบอลลอยมาโดนหลังไอเยอร์แล้วเข้าประตูตัวเองไปเลยก็ให้ท็อตแนมนำไปก่อน
ป๋าเตะมุมเข้า ครับ
หนึ่งศูนย์ แล้วครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของซองฮึงมินนะคะที่จ่ายอย่างสวยเลยไปให้ทางด้านซ้ายยิงเป็นประตูชัยให้สเปอร์บุกไปชนะ
โอ้โห
สองศูนย์ เลยค่ะปลดล็อกสำเร็จนะแล้วก็เก็บสามแต้มสำคัญในรอบแปดนัดตอนนี้ก็เลยอันดับขยับแล้วนะไปอยู่อันดับสิบสี่ของตารางค่ะมียี่สิบเจ็ดคะแนน
อืม แมนยูกับสเปอร์นี่เดาไม่ถูกเลยนะใครจะอยู่สูงกว่ากันตอนจบซีซั่น
ยี่สิบเจ็ดคะแนนเออใช่โหดจริง
แต่เห็นซอนเฮอร์เมนเตะมุมเมื่อกี้ป่ะ
อืม
หลังๆเนี่ยคือทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเขาเขาใช้วิธีกันหมด เหมือนที่ยิงเตะมุมเข้าบายินดีอ่ะ
ค่ะ อ่า
ก็คือเตะยัด แต่คุณแต่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเมื่อวานแมนยูได้เตะมุมสิบรอบ
เตะยัด อืม ไม่ได้อะไรเลย
โคตรไร้ ไร้ความกดดันเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยดูอยู่
บูโน่เตะมุมแย่มากอ่ะเดี๋ยวนี้
เออนะคะอ่ะก็หลังเกมค่ะทางด้านของแอนที่ตอนนี้ก็พอจะหายใจหายคอได้นะก็บอกชื่นชมลูกทีมด้วยรอยยิ้มเลยมีรอยยิ้มแล้วว่าแบบทุกคนทำหน้าที่กันได้ดีสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะการมาเยือนสนามแห่งนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยพวกเขามีเซตพีซที่อันตรายโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษแต่ว่านักเตะของเราก็รับมือได้ดีนะแล้วก็เล่นกันได้อย่างมีคุณภาพก็ต้องยกเครดิตให้ทุกคนเนี่ยที่ช่วยกันนะแล้วก็
ครับ ครับ
ทางด้านของแอนส์ก็พูดถึงการได้ตัวเควินดานโซนะมาจากลองส์นะคะเป็นสัญญายืมตัว
อืม
พ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดค่ะปาดหน้าวูฟไปนะดีลนี้ก็บอกว่าทีมเนี่ยกำลังต้องการกองหลังดังนั้นการได้ดานโชเข้ามาก็คือเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาทั้งแข็งแกร่งมีความเร็วและมุ่งมั่นกับการลงเล่นก็เชื่อว่าจะมาช่วยทีมได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีการพูดถึงมิกกี้ฟานเดอร์เฟนด้วยที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ก็หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วเจอเอลฟ์บอกตอนนั้นก็ได้ลงแต่ว่าเนี่ย
อืม ครับ
เล่นครึ่งเดียวแฟนๆก็กังวลว่าเฮ้ยเจ็บซ้ำหรือเปล่าแอนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าต้องจัดการเรื่องเวลาลงสนามของนักเตะนะคะเพราะว่าประเมินดูแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเขาเพิ่งหายเจ็บมาแล้วก็ถ้าต้องลงเล่นติดต่อกันเร็วเกินไปเนี่ยก็อาจจะอันตรายไม่ดีกับนักเตะก็เลยให้พักในสัปดาห์นี้แล้วก็ปล่อยให้ซ้อมต่อสักหน่อยก็หวังว่าจะพร้อมในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
อีกเกมหนึ่งในคาราบาวคัพนะก็คิดว่าคงจะต้องเก็บแบบเหมือนบริหารจัดการตัวผู้เล่นกันหน่อยนั่นแหละ
ครับ
หายใจหายคอได้สะดวกอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางด้านของแอนช์นะคะ
อืม ข้อความทางไลน์แชทมีแต่คนกลัวปลิวนะฮะแหมรัก
ทำไมนะ รักและโอ้โหน่ารักมาก
ช่องรักรายการจริงๆ
น่า
ขอบคุณมาก
น่ารักมากขอบคุณนะคะอ่ะก็ตารางคะแนนตอนนี้สรุปตารางคะแนนนะคะลิเวอร์พูลยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะก็นำอยู่หกแต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดเดี๋ยวจะมีนัดตกค้างที่จะเจอกับเอเวอร์ตันซึ่ง
<laughs>
ซึ่ง <laughs> ตอนนี้เอเวอร์ตันมาอย่างดีอะบอกเลย
อืมเดวิดมอยคืนชีพเลยนะ
เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปแข่งตอนนั้นให้มันจบๆไปนะมาเจอตอนนี้เนี่ยมันดู
<laughs> ดีแล้วจะได้สูสีหน่อยไง